ค่าคอร์ด500ค่าเฝือก5,000มีอยู่จริงจนในต้าไม่มีงงเลย หลังจากมามาเล่นเทนนิสจนได้เรื่องขาเดี้ยงเข้าโรงพยาบาลนั้นหลังจากยาหมดฤทธิ์บอกเลยว่าจี๊ดมากตื่นทุก2ชั่วโมงเพราะว่าเจ็บมาถึงเจ้าเด็กมิมิก็บ่นมาม่าใหญ่บอกมาม่าต้องใจเย็นๆนะเวลาตีเทนนิสเดี๋ยวมิมิสอนเองพูดดีนะยายเด็กมิมิเช้าวันนี้รีบไปโรงเรียนก่อนเลยวันนี้มีรับผลการเรียน Q3 เด็กคนนึงผลการเรียนดีแล้วก็ขี้โม้มาม่าใหญ่เลยว่าอยู่โรงเรียนทำอะไรบ้างผลงานเดี่ยวของลูกแล้วก็ดูผลงานกลุ่มในห้องโอ้โหทำสวยเหมือนกันนะเนี่ยเด็กๆมาเข้าใจแล้วแหละว่าทำไมกลับมาบ้านชุดเลอะทุกวันวันนี้พี่ดาวมาด้วยมิมิก็ขี้โม้พี่ดาวใหญ่เลยผลการเรียนเสร็จแล้ววันนี้มิมิก็ไปวิ่งเล่นต่อกับเพตาจนเหนื่อยหมดพลังแล้วหมาม่าก็พาไปที่โรงพยาบาลต่อเพราะว่าหมาม่ามีนัดเช็คกับคุณหมอกระดูกอีกรอบนึงค่ะแค่มาเช็คติดตามอาการเฉยๆแต่ไปไปมามาไม่นึกเลยว่าตัวเองต้องใส่เฝือกอ่อนขนาดนั้นเลยคุณหมอบอกว่าดีที่กระดูกไม่แตกแต่ว่าเส้นเอ็นเนี่ยอักเสบสุดๆดูเอาหมาม่าใส่รองเท้าไม่ได้เลย
คืน เช้า ทำเป็น มี ดู มา รับ วิ่งจน นึกว่า โอ๊ย ดู
พอมิมิมาถึงก็งงใหญ่ว่าเท้าหมาม่าเป็นอะไรอะหมาม่าด้วยมิมิค่าคอร์ด500ค่าเฝือก5,000มีอยู่จริงนี่น้องมิมิบอกว่าจะดูแลหมาม่าเองแล้วทุกคนคิดว่าเจ้าหมอเด็กคนนี้จะสามารถไว้ใจได้ไหมคะ
ช่วย วัน